ขีปนาวุธ Tomahawk ชื่อนี้ถือเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะในด้านขีปนาวุธร่อนที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ประเทศไทยได้เริ่มเปิดเผยข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับการมีขีปนาวุธชนิดนี้ในครอบครอง หรืออาจกำลังอยู่ในขั้นตอนการจัดหาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งกลายเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจทั้งในแวดวงทหาร และประชาชนทั่วไปอย่างกว้างขวาง Tomahawk เป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลที่ถูกพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา มาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นใช้สำหรับการโจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นดินจากเรือรบ เรือดำน้ำและเครื่องบินโดยความสามารถหลักของมันอยู่ที่การร่อนเข้าโจมตีในระดับความสูงต่ำ หลบหลีกเรดาร์ของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถกำหนดพิกัดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำผ่านระบบ จี พี เอส และระบบนำร่องภายในตัว ในเวอร์ชันล่าสุดที่มีข่าวว่าประเทศไทยอาจได้รับ หรือกำลังพัฒนาเพื่อใช้งานในปี สองพันยี่สิบหก คือรุ่น Tomahawk Block V ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน ถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนเส้นทางการบินระหว่างภารกิจได้ มีระบบสื่อสารแบบสองทาง และสามารถยิงโจมตีเรือรบเคลื่อนที่ได้ ไม่ใช่เพียงแค่เป้าหมายภาคพื้นดินอีกต่อไป ขีปนาวุธรุ่นนี้มีความยาวประมาณ ห้าจุดห้าหก เมตร น้ำหนักเมื่อพร้อมยิงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม ใช้เชื้อเพลิงแบบเทอร์โบแฟนมีพิสัยทำการไกลถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ความเร็วประมาณ แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง และมีหัวรบที่สามารถติดตั้งระเบิดแรงสูงน้ำหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับการทำลายฐานทัพหรือสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ได้ในครั้งเดียว สิ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของ Tomahawk ในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยหากประเทศไทยมีขีปนาวุธชนิดนี้ใช้งานจริง จะทำให้ไทยมีศักยภาพในการป้องปรามสูงขึ้นอย่างมาก เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลเกินกว่าระยะยิงของปืนใหญ่หรือเครื่องบินขับไล่ทั่วไป โดยไม่จำเป็นต้องส่งกำลังพลเข้าไปในเขตอันตราย นอกจากนี้ Tomahawk ยังเหมาะสำหรับการโจมตีแบบ First Strike ซึ่งหมายถึงการโจมตีล่วงหน้าเพื่อทำลายขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่จะมีโอกาสตอบโต้ได้ แหล่งข่าวบางแห่งระบุว่าไทยอาจจะได้รับขีปนาวุธชนิดนี้ผ่านการซื้อขายทางทหารกับสหรัฐอเมริกา ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค และรองรับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากการขยายอิทธิพลของมหาอำนาจในพื้นที่ อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือการติดตั้งขีปนาวุธเหล่านี้บนเรือรบของไทย เช่นเรือฟริเกตชั้นภูมิพลอดุลยเดชหรือเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่อยู่ระหว่างการจัดหาซึ่งจะทำให้ขีดความสามารถของกองทัพเรือไทยเพิ่มขึ้นอย่างมาก และสามารถปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในกรอบความมั่นคงระดับนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางการไทยเกี่ยวกับจำนวนขีปนาวุธ หรือหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ดูแล แต่สัญญาณหลายอย่างบ่งชี้ว่าไทยกำลังให้ความสนใจต่อขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลอย่างจริงจัง โดยเฉพาะในยุคที่การป้องกันประเทศต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงและความสามารถในการตอบโต้แบบแม่นยำและรวดเร็ว อย่างไรก็ตามการจัดหาขีปนาวุธ Tomahawk ก็มีข้อถกเถียงอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณและผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค บางฝ่ายมองว่าไทยควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาวุธภายในประเทศมากกว่า หรือควรลงทุนในด้านอื่นที่ให้ผลระยะยาวเช่นการศึกษา หรือเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานแต่ในมุมของกองทัพการมีขีปนาวุธชนิดนี้ถือเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงที่สามารถใช้งานได้จริงในสถานการณ์วิกฤต ถ้าไทยสามารถใช้งาน Tomahawk ได้อย่างเต็มรูปแบบนั่นจะหมายความว่ากองทัพไทยมีศักยภาพในการยิงโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรูโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องบินขับไล่หรือหน่วยรบพิเศษ ทำให้สามารถลดความเสี่ยงต่อกำลังพล และเพิ่มขีดความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารและเรดาร์ของประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาหรือชาติในกลุ่มอาเซียนทำให้เกิดความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในยุคที่ภัยคุกคามมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งจากรัฐและไม่ใช่รัฐ สุดท้ายแล้วขีปนาวุธ Tomahawk ไม่ใช่แค่เครื่องมือทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศ เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและความสามารถในการรักษาอธิปไตยของชาติในยุคที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน หากประเทศไทยสามารถบริหารจัดการระบบอาวุธชนิดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมควบคู่ไปกับนโยบายการทูตที่สมดุล ก็จะสามารถรักษาเสถียรภาพภายในประเทศ และมีบทบาทสำคัญในเวทีระหว่างประเทศได้อย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการที่ไทยมีขีปนาวุธ Tomahawk ควรสนับสนุนหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้ในตอนต่อไป